หอยเป๋าฮื้อเป็นๆครับ มีให้กินแล้ววันนี้ที่มุมอร่อย ผมนำเข้ามาเองครับ หอยเป๋าฮื้อเป็นๆเนี่ยหรือว่าอาบาโลนสามารถทำได้หลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซาซิมิ นึ่งซีอิ๊วหลากหลายครับทำได้ทุกเมนูที่ลูกค้าต้องการนะครับ ราคาตัวละ สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ไซส์ สิบ ตัวโลครับ หอยเป๋าฮื้อสดๆ เป็นๆ เมื่อกี้นึ่งซีอิ๊วออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สัมผัสของเขานะครับ มันจะมีความเด้ง มีความหวานของหอย หอมกลิ่นทะเล หอมกลิ่นซีอิ๊ว น้ำมันงา แล้วก็หอยเป๋าฮื้อเนี่ยนะครับ สดๆ เป็นๆของเราเนี่ย ไม่มีความคาวเลยนะครับ มาสดๆ เป็นๆ ราคากันเองนะครับ เราเนี่ยตั้งใจที่จะทำให้หอยเป๋าฮื้อเนี่ยเข้าถึงง่าย สามารถกินได้ทุกวันนะครับ มากินหอยเป๋าฮื้อกันริมทะเลนะครับ บรรยากาศดีๆ ที่มุมอร่อยทุกสาขานะครับ มุมอร่อยอาหารอร่อยภาคตะวันออก ยินดีต้อนรับครับ